สวัสดีค่ะ MC12 เรน ศุภณัฏฐ คงชู นิสิตชั้นปีที่ 3 จากวิทยาลัยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ค่ะ ก็ต้องบอกว่านะคะ ตอนเป็นเด็กเนี่ยเราก็เป็นอะไรการ์ตูนเด็กเนาะเราก็อยากแบบว่าทำชุดให้ตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคิดไปคิดมาดันอยากทำชุดให้คนค่ะ ก็เลยเลือกที่จะเรียนแฟชั่นจะบอกว่าคือมาเรียนแฟชั่นเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ม.4 เลยนะคะ สอบเข้ามากรุงเทพสาธิตประสานมิตรค่ะ วิชาเอกแฟชั่น ปีแรกเลย นี่แล้วก็ยังไงต่อมหาลัยในส่วนของมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ได้เข้ามาในวิทยาลัยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ซึ่งจะบอกว่าคือเป็นคณะของตัวแม่แต่ละคนนะคะ แต่ละ line up ของสมาชิกในคณะเนี่ยจะบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ มีแต่แบบตัวเผ็ดๆแซ่บๆทั้งนั้น คือนึกว่าอันนี้เป็นตำปูปลาร้า คือเราเนี่ยถามว่าเป็นคนกล้าแสดงออกไหมก็คือกล้า แต่ว่าอาจจะแบบ สำหรับการ on stage อาจจะยังไม่ได้มากพอค่ะ ก็เลยแบบว่าไม่กล้า แต่ว่าก็ได้ยินเพื่อนพูดมาบ้างนะคะ ว่าแบบเฮ้ย ฉันจะลง MC of SWU ฉันจะลง MC of SWU แล้วเราเนี่ยก็เลยสงสัยว่ามันคืออะไร เราก็เลยแบบว่าลองไป research ดูว่าแบบเฮ้ย มันเป็นองค์กรที่เกี่ยวกับอะไร สรุปก็คือแบบว่าได้ค้นพบว่าแบบว่าไม่ว่าแบบว่าทุกคนจะมีความสามารถแบบไหน หรือว่าทุกคนจะมีความกล้าแบบไหน ขอแค่ลองมาทำขอให้ลองมาเข้าดูค่ะ ก็เลยเลือกที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ MC of SWU ในครั้งนี้ค่ะ สำหรับเรนนะคะ ปัจจุบันก็คือการได้ก้าวผ่านขีดจำกัดความกลัวของตัวเองค่ะ ในการกล้าเข้ามาเป็น MC of SWU ในปีนี้ แล้วก็กล้าที่จะเข้ามาประกวด เพื่อที่จะแบบพิสูจน์ให้ตัวเองได้ภาคภูมิใจแล้วก็รับรู้ว่าเราเนี่ยมีความสามารถมากกว่าที่เราคิดค่ะ พูด flow ขนาดนี้ แล้วสวยขนาดนี้เนี่ย จะไม่ให้เรียกว่าเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวได้ยังไงล่ะ คนอื่นเนี่ยมีหรือเปล่า เอางี้เฮ้อะสวยได้เท่าหนูหรือเปล่า